คุณผู้ฟังเคยคิดไหมคะว่าเหตุการณ์เล็กๆ แค่เหตุการณ์เดียวในเกมฟุตบอลเนี่ยอาจจะส่งผลไปไกลแบบถึงขั้นตัดสินแชมป์โลกได้เลย วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ ความเชื่อมโยงที่แบบไม่น่าเชื่อ ระหว่างอาการบาดเจ็บของแบรนด์เลโน่ตอนอยู่อาร์เซนอลกับการที่ลีโอเนลเมสซี่คว้าแชมป์โลกกับอาร์เจนตินาได้สำเร็จ บางคนเขาเรียกกันว่า Leno Effect อะค่ะ คล้ายๆทฤษฎีเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเลย
ครับ น่าสนใจมาก
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าปฏิกิริยาลูกโซ่นี้มันเป็นมายังไงกันแน่ ข้อมูลเราก็มาจากบทวิเคราะห์หลาย ๆ ชิ้นเลยนะคะ ที่เขาศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะ จะพาไล่เรียงไปเลย ตั้งแต่จังหวะนั้นในสนามจนถึงวันที่อาร์เจนตินาเป็นแชมป์โลก
ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจร่วมกันว่า เหตุการณ์เดียวเนี่ยมันสร้างแรงกระเพื่อมต่อๆกันไปในแบบที่เราคาดไม่ถึงได้ยังไงในโลกฟุตบอล ซึ่งกรณีนี้เนี่ย ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยครับ
คือเกมพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลเจอไบรตัน ตอนนั้นแบรนด์เลโน่เป็นมือหนึ่งของปืนใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บาดเจ็บหนักเลยจากจังหวะปะทะกับนิวโมบายกองหน้าไบรตัน
ครับผมจำได้ โดนหามออกไปเลย ตอนนั้นก็ดูเหมือนเป็นแค่อุบัติเหตุโชคร้ายในสนามธรรมดาธรรมดา
ใช่ค่ะ ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ผลที่ตามมาทันทีก็คือเอมิเลียโน มาร์ติเนสซึ่งเป็นมือสองต้องลงมาเล่นแทน ต้องย้ำนิดนึงว่าตอนนั้นเนี่ยมาร์ติเนสคือรอโอกาสมานานมากเป็น 10 ปีเลยนะคะ ยังไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่มีชื่อเสียงหรือแบบติดทีมชาติอะไรเลย
ใช่ครับ แทบไม่มีใครรู้จักในวงกว้างเลย เป็นตัวสำรองอดทนจริง
แต่พอได้โอกาสปุ๊บนะคะ โอ้โห เขาโชว์ฟอร์มได้แบบเหนือความคาดหมายมากที่เขาเรียกกันว่าเซฟมือเป็นปลาหมึกนะคะ ช่วยทีมได้เยอะมากทั้งในลีก แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพได้สำเร็จ
ๆ อันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะฟอร์มที่ยอดเยี่ยมใน FA ครับ โดยเฉพาะนัดชิง แล้วก็ช่วงท้ายๆฤดูกาลนั่นแหละที่ทำให้เขาถูกเรียกตัวติดทีมชาติอาร์เจนตินา ต้องเข้าใจด้วยว่าตอนนั้นอาร์เจนตินาเองก็ กำลังมีปัญหาเรื่องผู้รักษาประตูพอดี คือมองหาคนที่ไว้ใจได้จริง ๆ มานาน
อ๋อเหรอคะ เขามีปัญหาอยู่แล้วเหรอคะ
ครับ ก็มีลองใช้หลายคน อย่างฟรังโก อาร์มานีหรือก่อนหน้านั้นก็เซอร์จิโอ โรเมโร แต่ก็อาจจะยังไม่ลงตัวที่สุด พอมาร์ติเนสเข้ามาเนี่ยมันเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นที่ขาดหายไปพอดีครับ เขาเข้ามาเติมเต็มตรงนั้น
เติมเต็มในแง่ไหนบ้างคะ นอกจากฝีมือการเซฟ
หลักๆ เลยคือเรื่องความมั่นใจครับ ความนิ่ง โดยเฉพาะการเซฟจุดโทษนี่โดดเด่นมาก แล้วก็บุคลิกภาพเป็นผู้นำในกรอบเขตโทษด้วย แล้วเขาก็พิสูจน์ตัวเองได้ทันทีเลย กลายเป็นมือหนึ่งเป็นคนสำคัญของทีมไปเลย
สุดยอดเลยค่ะ
ครับ มีส่วนสำคัญมาก ๆ กับความสำเร็จของทีมหลังจากนั้น ทั้งแชมป์โคปาอเมริกาที่เป็นแชมป์เมเจอร์แรกของเมสซี่กับทีมชาติชุดใหญ่เลย แล้วก็แน่นอนจุดสูงสุดคือแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพชัดเลยนะคะ เป็นลูกโซ่จริงๆ จากเลโน่เจ็บไปสู่มาร์ติเนสได้โอกาส แล้วก็โชว์ฟอร์มดีมากจนติดทีมชาติ แล้วก็ไปคว้าแชมป์โลกให้เมสซี่ได้สำเร็จ
นี่แหละครับที่เรียกว่า Leno Effect
ค่ะ คือถ้าวันนั้นเลโนไม่เจ็บ หรือแบบมาร์ติเนสอาจจะฟอร์มไม่ดีพอดีตอนนั้น ประวัติศาสตร์ฟุตบอลอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะคะเนี่ย
เป็นไปได้สูงมากครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าฟุตบอลหรืออาจจะชีวิตคนเราด้วยเนี่ย มันคาดเดาไม่ได้จริง ๆ บางทีเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ หรือโชคชะตา มันก็พาเราไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่แบบไม่น่าเชื่อได้
ค่ะ
การเดินทางจากจังหวะปะทะของโมพายกับเลโน่ในวันนั้น ไปจนถึงภาพเมสซี่ชูถ้วยแชมป์โลกเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆครับ ควรค่าแก่การบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเลยจริง ๆ
สรุปก็คือจากอุบัติเหตุในสนามที่ดูเหมือนเป็นเรื่องโชคร้ายธรรมดาธรรมดาของนักเตะคนหนึ่งกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่ส่งผลสะเทือนไปไกลถึงตำแหน่งแชมป์โลกเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อจริง
ครับ เรื่องนี้มันก็ทำให้เราอดคิดต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ หรือในวงการกีฬาอื่น ๆ หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันอาจจะมีเอฟเฟกต์คล้าย ๆ กันนี้ซ่อนอยู่อีกหรือเปล่า
ๆ อืม น่าคิดค่ะ
ครับ ช่วงเวลาสำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์เนี่ย บางทีจุดเริ่มต้นมันอาจจะมาจากอะไรเล็ก ๆ ที่เรามองข้ามไปก็ได้ เส้นบางๆ ระหว่างความสำเร็จกับความล้มเหลว บางทีมันก็ถูกกำหนดด้วยความบังเอิญแบบนี้นี่แหละครับ น่าสนใจดีนะครับ